HyperX We are all gamer HyperX อัปเกรด Gaming Gear ของคุณแล้วไปให้สุดกับเมาส์ตัวใหม่จาก HyperX ตัวนี้ครับ HyperX Pulsefire Saga มีทั้งหมด สอง ตัวนะครับ Saga ธรรมดาตัวนี้กับ Saga Pro สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือเรื่องของการเชื่อมต่อ Saga ธรรมดาตัวนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบ เป็นแบบสาย Connect โดยใช้สาย ยู เอส บี แต่ถ้าเป็น Saga Pro อีกตัวหนึ่ง อันนั้นจะเป็น Wireless Mouse นะครับ ราคาจะเป็น สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ต่างกัน หนึ่งพันสี่ร้อย ผมเชื่อว่าจะมีทั้งคนที่ชอบเมาส์ Wireless กับเมาส์สาย ผมเองส่วนตัวผมชอบเมาส์สาย นะครับ เพราะยังมีความเชื่ออยู่ลึกๆนะครับ รวมไปถึงการใช้งานจริงที่อาจจะสัมผัสแล้วก็รู้สึกได้ว่า เมาส์ไร้สายเนี่ยหรือว่า wireless เนี่ยบางทีมันมี delay บ้าง มันมีหน่วงบ้างสัญญาณบางอย่างรบกวนบ้าง นะครับ ผมก็เลยยัง เน้นแล้วก็ชอบสำหรับการใช้เมาส์แบบสายอยู่เหมือนเดิมอ่ะทีนี้หน้าตาของมันนะครับ สเปคเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เรื่องของสายมีการปรับเปลี่ยนมาใช้สายแบบใหม่แล้วด้วยจากเมาส์ตัวนี้ไอ้จุดเด่นของ HyperX Pulsefire Saga เนี่ยนะครับ เอาข้อแรกก่อนเลยมันคือ Modular Shell Design คำว่า Modular Shell Design คือมันสามารถถอดปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เป็นฝาครอบนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวารวมไปถึงตัวรับอุ้งมือและ ปุ่ม back forward ตรงนี้ได้ด้วย เขามีมาให้เนี่ยทั้งหมด อ่ะหนึ่งชิ้น สองชิ้น แล้วก็สามชิ้น สี่ชิ้น สามารถสลับปรับเปลี่ยนชิ้นเล็กตรงนั้น ชิ้นใหญ่ตรงนี้สลับไปสลับมาได้ทั้งหมดถึง สิบหก รูปแบบทำยังไง อ่ะ สมมุติว่าเราอยากจะได้ ตำแหน่งนี้นะครับ ชิ้นนี้ที่มันอวบอูมกว่า เราก็แค่ดึงถอยหลัง มันเป็นการ ตึ้งแบบเมแบบแม่เหล็กนะครับ ปึ้งอ่ะถอดออก แล้วก็สวมใส่เข้าไปใหม่ ปึ้ง เสร็จเลย มันต้องลองสัมผัสดูอ่ะอย่างผมเนี่ยจับปุ๊บผมรู้เลยโอเค มันจะมีชิ้นหนึ่งที่ มันอวบอูมกว่า อันนี้ชิ้นชิ้นเนี้ยเพรียวนะครับ กับอีกชิ้นหนึ่งก็คือมันจะอวบกว่า ดูบวมๆกว่านิดนึง เพื่ออะไร บางคนมือเล็กมือใหญ่ ตำแหน่ง อุ้งมือของตรงนิ้วโป้งเนี่ย มันแน่น มันนิ่ม มันแข็งไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะชอบเมาส์ที่เรียวๆไม่อวบมากนัก บางคนก็อาจจะชอบเมาส์ที่อ้วนๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ กับอีกตำแหน่งหนึ่งอ่ะ ตำแหน่งที่เป็นแผ่นคลิกซ้ายคลิกขวา นะครับ ถ้ามองจากด้านนี้ ตัวนี้คือแผ่นเรียบปกติ ออกจะแนวอวบๆด้วยซ้ำ ยกตรงนี้ครับ ปึ๊ก แล้วก็ดันออกไปข้างหน้า เปลี่ยนแผ่นใหม่เข้ามา มันจะมีเว้า รับนิ้วของเรานิดนึง feeling สัมผัสแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด อันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะ ถัดมาอีก back forward เห็นไหมครับ ก็สามารถดึงออกได้เลยโดยการดึงง่ายๆ ดึง แล้วก็เปลี่ยนเอาชิ้นใหม่ เข้าไปใส่ ซึ่งตำแหน่งมันจะ fix อยู่แล้ว แม่เหล็กมันก็จะดูดเข้าไป สองชิ้นนี้ ก็จะมี feeling ที่แตกต่างกันเวลาเราจับ นะครับ ทั้งหมดมีเท่านี้ เราก็จะได้ feeling ทั้งหมดเนี่ยปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมาเนี่ยสิบหก รูปแบบ อย่างที่สองครับ เมาส์ตัวนี้นะครับ Pulsefire Saga ใช้ HyperX ยี่สิบหก เค นะครับ เซนเซอร์ มันคืออะไร ยี่สิบหก เค ก็คือ สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ ที่เราสามารถปรับค่าได้ คุณจะตั้งตั้งแต่ ร้อย ยัน สองหมื่นหกพัน ได้หมดเลย สองหมื่นหกพัน นี่คือ กระดิกนิดเดียวพัว จากซ้ายสุดไปขวาสุดได้โดยการพัวนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ polling rate เป็น แปด เค หรือว่า แปดพัน เฮิร์ตซ์ เขาบอกว่า แปดพัน เฮิร์ตซ์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการส่งข้อมูลกลับไปยัง ซี พี ยู ให้คำนวณ บอกระยะตำแหน่งของเมาส์ นะครับ ตรงเซ็นเซอร์ว่าเราคลิกตรงไหนตรงไหนได้แม่นยำแล้วก็เร็วขึ้น ความเบาของมันหนักไม่ถึงขีด น้ำหนักโดยรวมเฉพาะตัวเมาส์นะครับ หกสิบเก้า จี หรือว่า หกสิบเก้า กรัม ถามว่าเบาไหม เบามากๆ รุ่นหนึ่งสำหรับเมาส์นะครับในท้องตลาดณวันนี้ บางเจ้าก็ เจ็ดสิบ ต้นๆ บางเจ้าก็ หกสิบ ปลายๆ ไล่ๆกันนะครับ บางเจ้าก็ แปดสิบ ใครที่ชอบเมาส์สายเบา ก็ดูตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกได้เลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงคือเรื่องของสาย สายใช้ชื่อว่า HyperX Flex สอง นะครับ HyperX Flex สอง มันดียังไง มันเป็นสายที่นิ่มมาก ผมขยำให้ดูเลย คืนตัวและคลายตัวได้ค่อนข้างเร็วมาก นะครับ แล้วก็ เวลาเราวาดเมาส์ใช่ไหม สายแข็งอ่ะ มันจะเป็นอุปสรรค อ่ะเนี่ยเห็นไหม สายมันจะนิ่ม มันจะตามเมาส์ของเราไปทุกๆที่ได้ง่ายหน่อย โดยที่ไม่มีความหน่วงจากสายมาเกี่ยวข้อง ทำให้เรารู้สึกว่าแม่งเอ้ยติดสายว่ะ แม่งเอ้ยสายแม่งแข็งว่ะ บางทีสายแข็งไปเกี่ยวขาจอมั่งไปเกี่ยวขอบโต๊ะมั่งอะไรบ้าง พอสายนิ่มแบบเนี้ยมันเป็นสาย flex กันนะนะ เราว่ากันตามนั้นเลยสาย flex นะครับ มันจะยืดหยุ่นง่าย มันก็ทำให้การวาดเมาส์มันรู้สึกไม่ตะขิดตะขวงใจอะไร หรือว่าไม่ไปเกี่ยวกับอะไรแล้วรู้สึกเฮ้ยแม่งสะดุดว่ะ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เรื่องที่สี่ครับ เขาใช้ HyperX Optical Switch เขาใช้สวิตช์ของเขาเองเป็น Optical ที่ใช้เลเซอร์ในการส่งสัญญาณ นะครับ ไม่ได้เหมือน Mechanical Switch นะครับ แต่ว่า Feeling ยังเป็น Mechanical งงไหม เป็น Optical ใช้เลเซอร์ในการส่งสัญญาณนำสัญญาณจะไม่มี delay แต่ Feeling สัมผัสเวลาเราคลิกลงไป นะครับ จะยังให้ความ clicky แบบ Mechanical อยู่ ก็ยังมีเสียงนะครับ ยังมี feeling สัมผัสความลึกระยะ stroke ของการกดของการดีดคืน ยังคล้ายๆกับตัว Mechanical อยู่ แต่ว่าการส่งสัญญาณจริงๆคือจะใช้เลเซอร์ในการยิงส่ง เขาบอกว่าไม่มี delay เลย ไม่เหมือนพวก Mechanical ที่อาจจะมี delay บ้างเล็กน้อย แล้วอีกอย่างเนี่ยครับ มันสามารถใช้คู่กับ NVIDIA Reflex นะครับ ปรับแต่งการใช้งานตามที่เราต้องการได้เพื่อลด latency เวลาเราเล่นเกม จริงๆแล้วเมาส์ตัวนี้มันออกมาเพื่อสำหรับเกมเมอร์เป็นหลักโดยเฉพาะนะครับ ทั้งน้ำหนัก ทั้งสเปค polling rate นะครับ ดี พี ไอ สองหมื่นหกพัน การปรับแต่งผิวสัมผัสหลายๆ จุดหลายๆตำแหน่งที่รู้สึกว่าเออมันเป็นลูกเล่นนะ มันเป็นสิ่งที่บางคนอาจจะต้องการแบบนี้ไม่ชอบแบบนั้น หรืออยากจะเปลี่ยนตรงนี้ ปุ่มนี้เฮ้ยกูถอดออกได้ไหมปุ่มนี้กูใช้ปุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถเล่นได้ เป็นกิมมิคครับ เป็นกิมมิคที่ผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับหลาย ๆ คนเลยแหละ ทีนี้เรามาดู mouse feet กันบ้างนะครับ mouse feet ก็คือตีนเมาส์ขาเมาส์ฐานเมาส์อะไรก็ได้ มันคือจุดที่เป็นตำแหน่งสัมผัส ระหว่างตัวฐานของเมาส์กับตัวแผ่นรองเมาส์นะครับ mouse mat mouse pad จะเรียกแบบไหนก็ได้ มีทั้งหมด หนึ่งตำแหน่งใหญ่ ๆ ด้านบน ด้านล่างอีกหนึ่งตำแหน่งเป็น สอง จุดเล็กๆนะครับ กันแทดอีก สาม และตรงกลางรอบๆเซนเซอร์เป็นวงรีอีก หนึ่ง เท่ากับว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้เราดูที่ตัวโปรแกรมต่อนะครับ HyperX นะครับ Ngenuity บางคนก็อ่านเป็น N G E N U I T Y เอาเป็นว่า Ngenuity นะครับ อ่านง่ายนะครับ บาร์แรกก็คือ Light ก่อนเลย Button Sensor มีแค่ สาม เมนูนี้ให้เราเล่นนะครับ Light Sync sync กับอะไรไหมนะครับ ก็แล้วแต่จะสะดวกอ่ะทีนี้ดูเรื่องของการปรับไฟ การปรับไฟไม่ยากจากโปรแกรมนี้ ตำแหน่งของไฟจะรู้ได้ยังไงนะครับ เราสามารถที่จะมาดูตรงนี้นะครับ add effect ปึ้ง จะมี สาม effect ครับ solid เปิดแข็งเลย cycle หมุนวนไป breathing นะครับ เป็นชีพจร ผมจะลอง solid ให้ดูก็แล้วกัน แล้วกด add นะครับ แล้วก็เราสามารถมาเลือกไฟทั้งหมดทุกตำแหน่งก็ได้ หรือจะ selection เฉพาะบางตำแหน่ง ให้มันติดตามที่เราต้องการก็ได้ ได้ทั้งหมดตรง scroll mouse นะครับ แล้วตรงแถบเหนือปุ่มคลิกซ้ายเหนือปุ่มคลิกขวานิดนึง ได้ทั้งหมด ห้า จุด จะใส่เป็นสีไหน ตรงตำแหน่งไหนเลือกเอานะครับ ไฟมีง่ายๆแค่นี้ ส่วนปุ่มอ่ะปุ่ม เราสามารถที่จะปรับเล่นได้ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ scroll mouse scroll คลิก รวมไปถึง back forward เดิมเลือกได้ มีแค่นี้ วิธีการ add function คือคุณจะใส่คีย์บอร์ดฟังก์ชันเดิมมันเป็น forward ใช่ไหมเป็น back ใช่ไหมจะเปลี่ยนเป็น mouse function ก็ได้ เป็นปุ่มมัลติมีเดียก็ได้ play pause stop next previous volume up volume down ได้ เซตเป็น macro โดยปุ่มไหนก็ได้ shortcut window ก็ได้ หรือจะปิดไม่ใช้งานปุ่มก็ได้ ของเดิมมาเป็น back forward นะครับ เช่นเดียวกันคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวา ปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ เซนเซอร์ครับ เซนเซอร์เดิมๆมีมาให้ทั้งหมด สี่ ค่าด้วยกัน สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย นะครับ และเราจะลองกดปุ่มนี้ ข้างๆเซนเซอร์ ข้างล่างของมันเนี่ย กดไปนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะ กดไป สีแดงคือ สี่ร้อย ตามที่เราตั้งค่า สีน้ำเงินคือ แปดร้อย ที่เราตั้งค่า สีเหลืองคือ หนึ่งพันหกร้อย ที่เราตั้งค่า สีเขียวคือ สามพันสองร้อย ที่เราตั้งค่านะครับ หรือจะกดวนไปไล่ไปจนกว่าที่เราจะเจอค่า ดี พี ไอ ที่เราต้องการก็ได้ ทีนี้เวลากดไปแล้วทำไมไฟมันถึงดับ เพราะตรง light เมื่อกี้เรายังไม่ได้เซตไฟไว้ สมมุติผมเซตไฟให้เป็นสีขาวก็แล้วกัน อ่ะให้มันติดทุกตำแหน่งเลยนะครับ แล้วลองไปกดเซนเซอร์ดู กดปุ๊บ อ่ะสีแดง แล้วกลับมาเป็นสีขาว ก็เป็นไฟที่เราตั้งค่าไว้ สีน้ำเงิน อ่ะบอกโหมดเสร็จปุ๊บ กลับไปสีเดิมที่เราตั้งค่า สีเหลืองบอกโหมดเสร็จปุ๊บ กลับไปสีขาวที่เราตั้งค่า สีเขียวบอกโหมดเสร็จปุ๊บ กลับไปไฟที่เราตั้งค่า ถ้าเราอยากจะได้เกินมากกว่าสี่ค่าทำยังไง ตรงนี้ครับ add level เพิ่มได้หนึ่งค่า ดี พี ไอ สมมติเป็น หกพันสี่ร้อย เป็นไฟสีม่วงก็แล้วกันนะครับ เสร็จ เราก็วนไปนะครับ สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย หกพันสี่ร้อย ไล่ค่าไป add level เพิ่มได้อีกไหม ไม่ได้ แต่เราสามารถไปปรับเปลี่ยนแก้ไข หรือลบก็ได้โดยการคลิกขวาที่ไอ้ตรงกลุ่มขาวๆเนี่ย แล้วลบทิ้ง ลบทิ้ง ลบทิ้ง ให้เหลือ สอง ค่าที่เราใช้ประจำหรือ สาม ค่าที่เราใช้ประจำก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ถามว่ามันสามารถที่จะละเอียดขนาดไหน ขึ้นลงได้ทีละ ห้าสิบ ดี พี ไอ และนี่ก็คือ HyperX Pulsefire Saga ครับ We are all gamer ในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ ประกัน สอง ปี มีลูกเล่นในการปรับเปลี่ยนฝาครอบต่างๆ ได้ ปุ่มเล็กๆ น้อยๆ ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ polling rate แปดพัน เฮิรตซ์ สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกกันแล้วกันนะครับ เป็นเมาส์ที่น้ำหนักเบามาก หกสิบเก้ากรัมนี่คือวิววิวชิวๆเลย สายได้เป็น HyperFlex ด้วยนะครับ นิ่มๆ นุ่มๆ กันไป หาซื้อได้แล้วนะครับ ตามร้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ไอ ที ชั้นนำร้านดัง ร้านเล็ก ร้านน้อย ผมเชื่อว่ามีหมด ขอบคุณ HyperX ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ หวังว่าจะได้ประโยชน์ หรือว่าแนวทาง guideline ในการตัดสินใจเพื่อหาซื้อเมาส์ไปใช้ในการเล่นเกมดีๆ สักตัวหนึ่งครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ